สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยววันนี้จะ พามา ทำส้มตำนะคะ หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้สดต้มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็จะมาตำตัวพริกก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นพริกสดนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะพริกเผ็ดนะคะ ใส่2 เม็ดพอนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะทำหน่อไม้นะคะเพื่อนๆหน่อไม้เรามาเป็น หน่อแบบนี้นะคะก็คือต้มสดนะคะต้มแล้วนะคะหน่อไม้นี้นะคะเก็บแช่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ของที่บ้านนะคะที่แม่ที่อุบล ทำไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นตำนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มี ข้าวคั่วนะคะ เราก็จะตำเอาเหมือนตำส้มตำนะคะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตำหน่อไม้นะคะ ไม่ใช่ยำหน่อไม้เนาะเพื่อนๆไม่ใช่ซุปนะคะ ถ้าซุปก็จะใส่ ตัวข้าวคั่วนะคะ แล้วก็เอามีดฉีกๆตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ ในแบบที่ทำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หั่น นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะก็หั่นเป็นวงกลมก็ได้นะคะ วันนี้ทำแค่หน่อเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากลัวทานไม่หมดนะคะ ค่ะแล้วก็ปรุงเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีต้นหอมสดนะคะเราก็หั่นไปค่ะ ไม่ต้องเป็นฝอยมากนะคะเพื่อนๆตาม พอดีพอดีนะคะ นี่นะคะไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากค่ะ ต้นหอมนะคะ ใส่มะนาวหน่อยนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเปรี้ยวไม่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ คนไหนไม่ชอบปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงมีเท่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตำนะคะ และอันนี้เราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะเพื่อนๆ พริกน่าจะเผ็ดเราก็เลยไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เครื่องเหมือนตำส้มตำนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะวันนี้2 เม็ดยังเผ็ดเลยเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลหน่อยนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ เผ็ดค่ะเผ็ดต้องตัดเผ็ดนิดนึงนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ตำใส่ ตัว เครื่องเยอะนะคะเพื่อนๆแค่นี้เผ็ดมากเลยพริกเขาเผ็ดมากเลยนะคะ พริกสดทุกวันนี้ซื้อมาจากตลาดเนาะเพื่อนๆ เผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ โอเคแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็ตักออกเลยใส่จานนะคะ เราแต่งจานไว้แล้ว ใส่ผัก นี่นะคะเพื่อนๆจานเราจะใส่ผักบุ้งไว้นะคะ กินเหมือนกับเราทานตำส้มตำนะคะเพื่อนๆ แต่เราเปลี่ยนมาเป็นตำหน่อไม้แทนใช้หน่อไม้ตำแทนนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตำหน่อไม้นะคะต้มสดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะยังไงฝากลองไปทำทานกันดูนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ